สวัสดีครับกลับมาพบกับ Muaythai superstar กันอีกครั้งนะครับวันนี้แอดมินจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวนักมวยศึก ONE Championship สักหน่อยหนึ่งนะครับวันนี้ขอเป็นระดับตัวท็อปสุดของมวยไทยในศึก ONE เลย รถถังจิตเมืองนนท์นะครับซึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเดือดเลยกับการให้สัมภาษณ์ของรถถังที่บริเวณสนามมวยเวทีลุมพินี มีหลายประเด็นให้พูดคุยในวันนี้แบบกระชับกระชับไม่ยาวเยินเยอะจนเกินไปนะครับผมจะลองดูตามข้อเสนอแนะของรถถังไปด้วยว่าเป็นไปได้ไหมโดยการแคปภาพของแอดมินแล้วก็การดูการให้สัมภาษณ์ของรถถังเนี่ยก็มาจากช่องมวยไทย Around the World ของคุณใหญ่ลำนาลายโดยประเด็นการชกที่ได้รับชัยชนะของสองมวยต่างชาติใน ONE Fight Night ครั้งที่สามสิบหกที่ผ่านมานะครับถูกหยิบยกมาให้รถถังพูดถึงด้วย นั่นก็คือคู่อัสลามจอนออดิคอฟชนะก้องธรณี อาคีฟกุลุสดาเอาชนะเจ้าเสือใหญ่โดยรถถังก็วิพากษ์วิจารณ์แล้วก็เสนอความคิดเห็นไปหลายอย่างของสองคู่นี้ซึ่งแฟนๆที่ได้ดูจากช่องมวยไทย Around the World หรือว่าช่องต่างๆที่สัมภาษณ์เนี่ยก็น่าจะได้รับทราบเนื้อหากันไปหมดแล้วนะครับโดยในเรื่องการนับเนี่ยรถถังเสนอความเห็นว่าถ้าเกิดโดนนับแปดเนี่ยอาจจะแต้มเดียวก็พอ อันนี้ขอตีความหมายก่อนเลยนะครับเพราะว่าโดยปกติการได้นับของมวยเนี่ยตามปกติระบบ ten point must system เนี่ยที่เขาให้คะแนนเต็มกันสิบคะแนนหนึ่งยกแพ้ชนะกันเขาจะให้คนชนะสิบแล้วก็คนแพ้คือเก้าแต่ถ้าเกิดคนแพ้โดนหนึ่งนับจากเก้าก็จะเหลือแปดก็คือโดนหักไปหนึ่งแต้มจากสภาพปกติที่แพ้ที่จะได้เก้าคะแนนเนี่ยแหละแต้มก็จะเป็นสิบต่อแปดนี่คือมาตรฐานเลยนะ ถ้าความหมายของรถถังการโดนนับเสียแต้มเดียวพอหมายถึงถ้าเกิดมีนักมวยต่อยโดนนับเข้าไปเนี่ยการแพ้ชนะกันก็ยังเป็นสิบต่อเก้าอยู่แบบที่ไม่โดนนับหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นเหตุผลของรถถังเรื่องคะแนนที่จะทำให้คนโดนนับเนี่ยมีโอกาสไล่ตามคืนเอาชนะคะแนนได้บ้าง ไม่ใช่คนต่อยได้นับแล้วเนี่ยก็ตุเลงตุเลงหนี แต่ผมมองว่าไอเดียนี้เนี่ยน่าจะยากมากนะครับเพราะว่าระบบให้คะแนนแบบเนี้ยค่อนข้างที่จะสากลนิยมใช้กันนะฮะแล้วก็เป็นคะแนนที่สามารถที่จะกระโดดจากสิบต่อเก้าเป็นสิบต่อแปด สิบต่อเจ็ดได้ตามจำนวนการโดนนับ ซึ่งมันทำให้มวยคะแนนสามารถแซงกันได้ถ้าเกิดตกเป็นรองแต่ถ้าจะมีแต่สิบต่อเก้าทุกยกทุกยกเนี่ยมันแซงกันไม่ได้นะครับทุกอย่างมันจะเนิบเนิบไปอีกทั้งชกกันนักมวยก็จะไม่พยายามหาทางเอานับแปดอีกฝ่ายนึงเพราะว่าถ้านับกับไม่นับมันจบกันที่ห่างคะแนนเหมือนเดิมก็คือสิบต่อเก้าเนี่ยนักมวยก็จะชกประคองตัวไม่พยายามหาทางเอานับอีกฝ่ายนึงได้นับก็เหมือนกับไม่มีผลประโยชน์อะไรนะครับคะแนนก็จะเท่าเดิมสิบต่อเก้าการชกมันก็ไม่สนุกอันนี้ก็เป็นความเห็นของแอดมินเหมือนกันนะก็อาจจะมองว่ามันน่าจะเปลี่ยนแปลงได้ยาก ส่วนเรื่องกรรมการมีคำว่าตัวบนตัวล่างรถถังก็บอกให้กรรมการตัวบนเนี่ยควรเป็นเมนหลักนะเพราะว่ามองเห็นรอบๆทั้งหมดสามร้อยหกสิบองศาเซลเซียส เจอหน่วยนี้เข้าไปนี่เอาฮาเลยนะผมฟังครั้งแรกเนี่ยหลุดขำตามเลย อันนี้มุกธรรมชาติของรถถังเลยใช่ไหมเนี่ย รถถังมีติดใจกรรมการด้านบนนะครับว่าทำไมต้องชำเลืองมองกรรมการด้านล่างแล้วค่อยนับ ถ้ากรรมการด้านล่างเก่งกว่าดูได้เห็นได้มากกว่าก็ให้ขึ้นมาตัดสินข้างบนเลยซึ่งเนื้อหาก็จะคล้ายกับตอนที่รถถังไลฟ์สดพูดจบไปหลังจาก ONE Fight Night สามสิบหกที่ผ่านมาในประเด็นนี้ ซึ่งในส่วนนี้ผมก็มองต่างนะครับแล้วก็ทำคลิปไปแล้วนะครับดราม่าเรื่องนี้เลยนะคลิปนี้แหละ ก้องธรณีเจอกับอัสลามจอนผมไม่ทราบนะครับว่าในศึกวันเนี่ยเจ้าหน้าที่กรรมการหรือว่าใครก็ตามที่เกี่ยวข้องเนี่ยมีการอธิบายข้อเท็จจริงให้กับนักมวยทราบทั้งหมดไหม ถ้าเป็นแบบนี้นะผมว่าอาจจะมีนักมวยหลายๆคนเข้าใจผิดอยู่มากๆนะครับผมขออนุญาตพูดเนื้อหาซ้ำในคลิปที่ผ่านมาอีกรอบแล้วกันเพราะข้อเท็จจริงจาก action ต่างๆมันก็คือ กรรมการด้านบนเนี่ยก็คือทำหน้าที่ตามที่เราเห็นนะก็คือเป็นผู้ห้ามที่สามารถตัดสินใจนับยุติการชกหรือว่าอะไรต่างๆได้หมดนะครับเป็นผู้ตัดสินชี้ขาดส่วนกรรมการด้านล่างเนี่ยมีอยู่สองส่วนนะก็คือหนึ่งคนที่ทำหน้าที่ให้คะแนนก็มีอยู่สามคนกรรมการให้คะแนนไม่มีหน้าที่ที่จะมีส่วนร่วมบอกกรรมการด้านบนว่าจะต้องนับหรือว่าไม่นับ กรรมการด้านล่างส่วนที่สองนะครับมีอยู่หนึ่งคนผมขอตั้งชื่อว่ากรรมการช่วยนับรถถังน่าจะหมายถึงกรรมการคนนี้ที่ทำหน้าที่นี้เนี่ยแหละเขาเป็นกรรมการที่จะยืนชูมือขึ้นนับนิ้วเป็นจังหวะนะครับว่าการนับนั้นเข้าสู่นับวินาทีที่เท่าไหร่แล้วเพื่อทำให้กรรมการด้านบนเนี่ยหันมาดูแล้วก็นับตามต่อได้นะครับว่าต้องนับเลขอะไรต่อเพราะมันจะมีจังหวะที่กรรมการหันไปทำนู่นนี่นั่นอยู่แล้วก็ต้องกลับมานับต่อนะครับมันจะได้นับคลอตามกันไปได้ กรรมการคนนี้จะนับเลขก็ต่อเมื่อได้สัญญาณจากกรรมการข้างบนเท่านั้นนะครับกรรมการข้างบนจะชูมือแล้วก็พูดว่าดาว กรรมการช่วยนับคนนี้ก็จะนับไปหนึ่ง สอง สามทันทีแล้วก็ยืนขึ้นชูนิ้วขึ้น ถ้ากรรมการด้านบนเห็นจะหันมามองโดยที่กรรมการด้านบนเนี่ยถ้าเกิดนับของตัวเองแม่นๆไม่ได้เสียจังหวะอะไรเขาไม่ต้องหันมามองนิ้วกรรมการข้างล่างก็ได้นะ และหากกรรมการด้านบนจะหันมาดูข้างล่างเพื่อดูว่านับเลขอะไรแล้วก็ไม่ได้หมายความว่าเป็นการหันไปมองเพื่อขอความเห็นว่าไอ้ดอกตะกี้ที่โดนกันเนี่ยสมควรนับหรือไม่นับ เขาแค่หันลงไปดูว่านับเลขอะไรแล้วเขาจะได้นับเลขคลอตามกันได้เท่านั้นเอง ซึ่งประเด็นนี้รถถังน่าจะเข้าใจบทบาทหน้าที่กรรมการข้างบนและข้างล่างผิดอยู่นะครับศึกวันควรจะทำการอธิบายให้นักมวยทุกคนเข้าใจอย่างเป็นทางการด้วยก่อนที่มันจะเลยเถิดไปมากกว่านี้ อันนี้รถถังอาจจะเข้าใจมาผิดๆจำมาผิดๆด้วยหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าไฟท์รถถังเจอกับซุปเปอร์เล็กถ้าสมมุติรถถังไปย้อนดูคลิปตัวเองนะครับจะได้ยินผู้บรรยายช่องเจ็ดดันพูดไว้แบบนี้
ต้องปรึกษาด้านล่างครับด้านล่างให้นับนะครับ
นี่ก็อาจจะเป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เข้าใจผิดคลาดเคลื่อนกันมาตลอดแล้วก็ยังจำฝังใจไว้อยู่ ส่วนประเด็นถัดมาเรื่องของการที่รถถังบอกว่าผมขอโทษนะครับผมไม่ได้เก่งผมเจอได้หมด บอสครับผมขอค่าตัวเยอะๆนะครับสองคนรวมก็ได้ครับบอสจ่ายค่าตัวเยอะๆนะครับผมแพ้ไม่ซีเรียสก็กึ่งเอาฮากึ่งเอาจริงนะครับสองคนรวมรถถังเนี่ยเขาหมายถึงว่าชกกับอัสลามจอนกับอาคีฟแบบสองคนผลัดนะครับตามภาษาคำของมวยไทยกติกามวยไทยในอดีตที่ผ่านมาที่เคยจัด โดยทางอัสลามจอนเนี่ยพอทราบปุ๊บก็เคลื่อนไหวทันทีนะครับก็ตอบกับรถถังว่าเคยมีความเคารพรถถังแต่ว่าตอนนี้ไม่แล้วสองต่อหนึ่งคุณดูหนังมากเกินไปหรือเปล่า ซึ่งสองคนรวมความหมายรถถังเนี่ยในวงการมวยไทยก็คือแบบสองคนผลัดที่ว่าฝ่ายสองคนเนี่ยจะมีคนแรกชกยกหนึ่ง สอง สามส่วนคนที่สองจะชกยกสี่ยกห้าในอดีตที่ผ่านมาก็มีการจัดเพื่อเรียกกระแสแล้วก็คนที่ชกหนึ่งคนเนี่ยก็จะเก่งกว่าคนสองคนก็ทำให้เกิดความสูสีความน่าดูมากยิ่งขึ้นไม่แน่ใจว่าอัสลามจอนนึกว่าเข้ามาชกทีเดียวสองคนเจอรถถังคนเดียวในทีเดียวเลยหรือเปล่า อาจจะเข้าใจผิดอยู่นะครับซึ่งไม่ว่าอัสลามจอนจะเข้าใจผิดหรือเข้าใจถูกก็ตามทั้งสองความหมายแต่คำพูดของรถถังในเชิงของนักกีฬาศิลปะการต่อสู้เนี่ยอัสลามจอนหรือว่าอาคีฟถ้าได้ยินก็อาจจะของขึ้นเป็นธรรมดานะคล้ายๆกับคนไทยพูดกันตามภาษาคนไทยถ้าเกิดท้าแข่งรถกันนะไม่ว่ารถอะไรก็ตามถ้าอีกคนบอกว่ากูต่อให้มึงสองเสาไฟฟ้าเลยเอาเปล่าล่ะมันก็อารมณ์ประมาณนี้แหละ ซึ่งแอดมินก็เชื่อเลยนะครับว่าถ้าเกิดจบ ONE หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเมื่อไหร่ถ้าสมมุติรถถังเอาชนะน้องโอได้เป็นแชมป์ขึ้นมานะครับคิวผู้ท้าชิงคนต่อไป อัสลามจอนออดิคอฟนักชกที่ยังไร้พ่าย ยังได้รับการชูจักแร้อยู่เรื่อยมาเนี่ย ก็มีสิทธิ์สูงมากๆเช่นกันนะครับที่จะได้เป็นคนท้าชิงรถถังคนต่อไป สำหรับวันนี้นะครับแอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็พบกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ